แน่ รู้นะว่าดูแลชอบใจ ชอบใจแล้วก็ติดตาม กดกระดิ่ง และทั้งหมดด้วยนะครับ ถ้าดูแล้วชอบใจนะ
อ่ะโอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับและวันนี้ผมอยู่กับเซิร์ฟเวอร์แนว วอซีนะครับเพิ่งเปิดใหม่ห้าคนเหมือนเดิมเออเพิ่งแบบเปิดฟรีอยู่เลยนะครับ ก็คือมาอยู่ตรงนี้นะแต่อันนี้แอดให้ผมมานะครับ นี่เลย นี่เป็นงานมือแดงฮัลโหลเท่ไหมล่ะ นูแม็กเว้ย อันนี้คือกระสุนต่างๆนะครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้มันก็คือ โปรโมชั่นนะครับ นี่เลย นี่นะครับผมมันคือโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็คือฟาร์มนะครับผม และ map ก็จะมีสอง map นะครับ ตอนนี้มีเลโก้กับโซนนะครับ เอาเดี๋ยวเรามาลองมาสุ่มของกัน ก่อนที่แอดให้ผมมานะครับ มันจะได้อะไรมั่ง ไม่ได้มาอะไรอ่ะ ตัวละครเหรอ โอ้เกลือทั้งนั้น ขอไม่สุ่มแล้วกันนี่แค่ สุ่มไปก็มีแต่เกลือครับน้องๆเข็มปิดเอ้ย ผมได้ หมื่นแดงนี่ว่ะ ไม่เกลือนะเนี่ย ไม่เกลือนะแบบเนี้ย ชิบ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  ชับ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  โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเอาเอ้ย ของฟรีอยู่ไหนวะ เฮ้ย แอดมินแม่งไม่ทำของฟรีเหรอวะเอา ยังไงวะเนี่ย แอดมินแม่งไม่ทำของฟรีให้ผม ผมต้องมาพิมพ์เองอะ เพราะว่าทุกเซิร์ฟมันก็จะมีปลั๊กอินนี้อยู่แล้วไง ผมก็เลยรู้ไง เฮ้ย ของฟรีได้อะไรกล่องฟรี ขวดโค้ก ขวดโค้กเอามาทำไมวะเนี่ย โอ้ย ขวดโค้กแม่งเป็นยาวอะเอาเรื่องนะ กล่องฟรี อ๋อ แบบนี้นี่เอง เออ แล้วผมจะเอาดาบที่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวผมลองไปฟาร์มดูดิเผื่อมันจะมีดาบขายนะครับผม เอ้ย มีดาบขายจริงๆด้วย โอเค ผมได้ละ สอง สองอัน เล่นแม่ง เล่นแม่ง อืมอืม อย่ามาซ่านะ อย่ามาซ่านะ อืมอืม ตีแม่งเลย ตีแม่งเลย ตีแม่ง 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 ตีแม่งเลย ตีแม่งเลย เออ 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 เฮ้ยแม่งถึกจังวะเฮ้ย จะไม่ไหวแล้วนะ ตามมาบอกว่าไอ้ผีบ้า มานี่ มึงมานี่ ตีเข้าไป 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 เฮ้ย ใครรู้วิธีการตั้งมาโครโทรศัพท์ แบบกดแล้วปั๊มยาบอกให้มั่งมั่งนะนะครับ เฮ้ย แอดแม่งมึงทำระบบยังไงวะเนี่ย ชักรำคาญแล้วนะ แม่งผี แม่งถึกจิบหายเนาะ <laughs> ใครแบบอยากให้แอดมินปรับเลือดผีลงนะครับ คอมเมนต์หน่อยนะ เพื่อแอดมินมาดูคลิปนี้อ่ะ เออ แม่งฟาร์มยากนะเนี่ย กว่าจะได้แต่ละตัวตัวก็สุ่มกล่องนิดเดียวเอง อืม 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 เอ้ย มันจะตายยากเกินไปแล้ว ไม่ตีแม่งละ อ๋อ มันเซลนี่ว่ะ เฮ้ย เอ้ย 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 ดูครับทุกคน ดูครับทุกคน โอ้โห โอ้โห อือหือ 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 ตีแม่งไม่ตายสักทีฮัลโหล ก็ประมาณนี้ละกัน แม่งไม่ตีแม่งไปละ ไปปิดคลิปแม่งเลยนะครับ ไม่มีอะไรทำ เดี๋ยวผมมาให้ถ่าย ถ่ายรูปคู่กับผี ตอนผีตีเป็นไงเท่ปะล่ะ เป็นไง เออ จังหวะเอียงตัว ตัวด้วย บ๊ายบายครับทุกคน เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะจ๊ะ